เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Valorant นะครับ เป็นเกมแนว FPS ที่สามารถให้คุณแบบเล่นได้มันสุดมันกันเลยนะ นี่ก็เป็นคลิปแรกเลยสำหรับเกมนี้ถึงว่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าผมจะเก่งเกมนี้หรือไม่ ถ้าผมเก่งเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แบบ ถ้ากูเล่นกูต้องเล่นตัวเนี้ยเพื่อนแม่งตัวเดียวที่กูแบบชนะใสๆงอมๆเลยเว้ย ทำไมห้องมันรอนานยังวะ
ลี มาจริง จังอ่ะชัด แพ้ตั้นเล้งหมูกระทะ
เอ้ยเลี้ยงเหี้ยแม่งตังไม่มี ไปไหนดีวะไปเอมาเฮ้ยมา
Yeah.
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวมึงต้องเห็นสเต็ปกูเว้ยไป A ไป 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 A เฮ้ยด่านอะไรนะกูยังไม่เคยเล่นเลย ด่านอะไรกันนี่ เพื่อนไป A เฮ้ย เฮ้ย เสียงหายเหรอฮะ ไม่พูดเหรอไอ้สัตว์
กับปนา
ไปเอ มันไปทางไหนวะ กูยังไม่เคยเล่นด้านนี้เลย
ด มึงอัดอย่างเนี้ย
วัดตั้งนานอะไรเหี้ย มึงว่าเราจะชนะไหม
กูเคยเล่นแล้วแต่มึงไงนี่ แล้วมึงจะปิดหาพ่อมึงเนี่ย
ก็กูอยากปิดอะทำไมเหรอ นี่มันมีอีกทางหนึ่งไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วกูจะปิดทางไหมอะมีทางเดียว เหี้ยเพื่อนตาย
อ้ายพ่อมึงไง
มันต้องมีต้องมีสักคนนะกูบอกเลย เดี๋ยวกูตลบหลังมันให้เดี๋ยวกูตลบหลังมันให้เพื่อน เฮ้ยมันสแกนไวรัส อย่ารีบตายกันดิวะ โอ้ยตัวกูสองตัวตัวกูไม่โดนหรอกไม่โดนปอปอปอไม่ตาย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 ตัวอีกตัวตัวอีกตัว เอ้ยไม่โดนเฮ้ยโฟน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 แก้เลยโฟนแก้เลยโฟนแก้เลยโฟนแก้โฟนแก้โฟนแก้ สวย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 อีกตัวไปแล้วอีกตัวไม่อยู่
ด้าน
ฮะ กูนี่แม่ง
ไอ้กี้ยังไงสัตว์ไอ้ส้นตีน
กูอัดตั้งนานแล้ว
เสียงมึงหายไอ้ตา
ฮะ อะไร อะไรฮัลโหล
Yo, Doc, keep us topped up.
ฮัลโหล ได้ยินปะ
เสียงมึงหายไอ้ตัน ใช่ไอ้สัตว์
งั้นไปกันเลย
เออ ไอ้เหี้ยเสียหายบ่อยที่ฝ่ายเลย
เพื่อนตายห่ากันหมดแล้ว ยังจะมัวซ่อมไม้กันอยู่อีก
ไปจุดบีจุดบี
Spike planted.
เออเราต้องซ่อมไม้ก่อนดิสัตว์ เดี๋ยวไม่เป็นสเต็ป
<laughs>
เออไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่ยินเสียงกูไอ้วีเออตายหนึ่ง
สวย
ขวาสอง ขวาสอง
ไหนไหน ไม่เห็นไม่เห็น สวย
ขวาหายขวาเยอะขวาเยอะ
กูโดน
ขวา
One enemy remaining.
ขวาเยอะ
กูโดนกูโดน
Last player standing.
เหลือตัวเหลือตัวเหลือตัวตัวเดียวตัวเดียว
รีบเหรอวะ มึงรีบตายเหรอวะ
ไม่ไอ้สัตว์เบิร์ดจะระเบิดแล้วเนี่ยไอ้เวน ปัง
สวย แกดิ เออแกเลย
I will not die.
จะรอดไหมเนี่ย
ตายเฮียไปด้วย
จะรอดไหมเนี่ยรอดดิ รอด
รอดรอดรอด
รอด สวยงามสวยงามครับน้องๆ
ลุ้นชิบหาย
เฮ้ยกูเก่งอยู่แล้วไม่ต้องรู้หรอก
รอไปเลย
ใครป่าควันวะเฮ้ย ว่าเราอาจจะตายก็ได้ตรงนี้
จะรอดหรือเปล่า
คุ้มกันด้วย
โล่งโล่ง
ใช่เหรอวะ มันไปจุด A กันหรือเปล่าเนี่ยมันไปจุด
ใช้
A กันแน่นอนเว้ยอย่างงี้
ไปจุด อีแน่ๆเลยว่ะ
ใช่ใช่แม่ง
Kill my ally.
เอ้า
สอง
ไอ้เหี้ยใครชุบไว้สัตว์ชุบทำเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยอย่าใจร้อนคำหยาบอย่าเยอะ
เอ้ยรอด้วย
เยอะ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 ชิบหาย
นิดเดียวลองเยอะนิดเดียวลองเยอะ เฮ้ยเฮ้ย ไอโฟนไอโฟนความหวังความหวังความหวังมานี่มานี่มานี่เออ ไม่โดนป่ะ โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
อ้อย เอ้ย
One enemy remaining.
ตาย
ห้อง สวย
เรียบร้อย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมตัดกูแบก
I knew this would be.
มึงว่าเราจะชนะไหม3-0แล้ว
อืม
ฮะ
อะไร
3-0แล้วมึงว่าเราจะชนะไหม
ถ้าแพ้มึงก็เลี้ยงหมูกระทะ
ไม่ดิไม่แพ้หรอกเก่งเกิน
เอ้ยสัตว์
เฮ้ยมีตังค์ 7,000ว่ะ
เด็ก
นี่เลยต้องอันนี้
เชี่ยจะตายสัตว์
เอาจอคอมกูดำ
ไม่นะ
จอคอมกูดำแป๊บนึงสายมันขยะ
ไม่นะ
เอ้ยยุย
คอมขยะ
ไปไหนเนี่ยจะไปนู่นเหรอ
คอมกา ยายาเดี๋ยวกูปาควันก่อนกูปาควันไปจุดบีกัน
ตรงกลางเลยขึ้นมาดิขึ้นไงวะ กด F
เอฟ
อ๋อโอเคกูรู้แล้ว
ไอ้สัตว์อาชีพซะอย่างเล่นเกมไม่เป็น
<laughs>
ไอ้เหี้ย
กด F ใช่ไหมแล้วก็อ๋อ โอเครู้เรื่อง
One enemy remaining.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
เหลืออีกสองเอ้ยเหลืออีกหนึ่งนี่ว่า
คุ้มกันหน่อย
ดูผิดไอ้เหี้ย
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ตรงนี้ต้องกู
โอ้
เรียบร้อยแตกสัตว์หัวแตก
โอ้ดูจะมาตลบหลังสักหน่อยแม่งดู เฮียเอาคิวกูไป
Just,
เอาคิวกูไป
from the front.
ไอ้เฮียมันมาเอ
เฮ้ยมาดิ ตอนนี้กูเก็บ stack ulti ก่อน
กูผิดมันมาบีมันมาบีมาเยอะด้วย
อ่ะดูเวลากูมาตรงเนี้ยแม่งมันก็ชอบไปบีกันแปลกนะเนี่ยแปลกประหลาด
ร้อยกูแบก
โอ้ยสองตัวเลยเหรอ
อ่ะไอ้สัตว์โหดอ่ะคนโหดเยอะป่ะ
ไม่เฟี้ยวเลยว่ะ อ่ะตัวแบก
เออทำ การคิวดูวะ
One enemy remaining.
เฮ้ย เครียดตายต่อหน้ากูเลย เฮ้ย
ชนะยังไงก็ชนะบอกเลย
ตัวแบก กูต้องเปลี่ยนปืนเล่นละ
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์อะไรกันได้ที่พัน
Area
ไอโฟนมานี่
Make sure
โฟน
ไปไหน
มึงดู นี่ปืนกูเติมมากูไปเติมมา
ชาใส่เติมไม่เหี้ย แต่นัดสุดท้ายอะไรสัตว์
กูไปเติมมาไงดูโคตรสวยเลยด้วยมึงดูเป้ากูดิสีม่วงนะ
ของดีใจ
เห็นไหมเนี่ย
ไปไปเหี้ยเกมพีอีก
ไม่เป็นไรเผ็ดเฉยๆ
ไอ้ตัดมุกแป้งมึงก็เล่น
โอ้
มึงเครียดอ่ะบนบนบน
เหลือสองคนนะบันไลแล้วเว้ย
บนสองบนสองเดี๋ยวกูระเบิดนะ เดี๋ยวกูแบกเอง
กูมาผิดจุดไอ้สัตว์ สวย
หนึ่งตัวหนึ่งตัวชิบหายไอ้ตันกระสุนหมด
สวย
ล่างล่าง
สวย
หมดหมดหมด หมดหมด
เอ้ยอยู่ไหนวะเอ้าอยู่หลังไอ้เหี้ย
ไอ้ตันระเบิดระเบิดไม่นานระเบิด
สวย
เอื้อ นะ
ไอโฟนมึงเข้ามุมดิ
แล้วมึงก็ชอบขังพวกกูไว้เนี่ย
ไม่ขังไม่ขัง
เอาไม่ขังตอบไม่ขังที่อะไรหรอก
นี่ไง
นั่นแหละ เดี๋ยวกูปาควันไปปาควันไป
โอ้ยสามตัวสามตัวสี่ตัว
โอ้ ไอ้เหี้ยล่วงไอ้ฟาดล่วงแล้วไงล่ะมึง
สี่ตัว
ลงหนึ่งลงหนึ่ง ไป
ชุบ เอาดิเอามันเอามันสวยสวยตาย
เหี้ย
ไอ้นี่ AFK กูเตะยังไงเดีย
ไอ้เหี้ยน้องหลังไอ้สัตว์เพื่อน AFK อีกกับควย
ไอ้นี่
ล่วงนี่เหี้ย
ลุงลุง
ล่วงมาอะไรไอ้สัตว์
ลุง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 
ไม่มีทางเหี้ย
เชื่อกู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 
เชื่อมึงทีไรแพ้ตลอด
Turret out.
ไม่แพ้ไม่แพ้
แพ้มาสามตา ไม่เหลือ
แตก เดี๋ยวมันต้องมาเนี่ยมันต้องมาเชื่อกูดิเชื่อกู
แพ้มาสามตามึงเชื่อมึงเนี่ย
เห็นไหมนะ เห็นไหมนะมันสแกนแล้วเห็นไหม
อะไรนี่อะไรครับนี่
โอ้มันบังปิดบังทำเหี้ยอะไรบังทำไม
โล่งเลย
เอ้ยมันปิดอ่ะโหมันปาควันอ่ะแม่งมองไม่เห็นเลย อ๋อเฮียเพื่อน
เดี๋ยวกูอ้อมหลังมันอ้อมหลังมัน เดี๋ยวกูอ้อมหลังมันรอแป๊บนึง
เอ้ยมันมาเอาแล้วกูยิงโดนใครเนี่ย ไอ้เฮียตัวปลอม
Enemy remaining.
ตายตาย
ไอโฟนตรงกูเอ้ยมันโอ้โหเฮียยิงไอ้เฉียดคางเสียดข้างมันนิดเดียวเอง
เดี๋ยวอ้อมหลังกูบอกเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เฉียดไปนิดเดียวเองโอ้โห
Last round before the switch.
เฮียไก่ป่าเฮียไว้สัตว์ เอ้ยโอ้โห
พ่อมึงนะ
อ้าวเฮียเพื่อนตาย
ล่วงไอ้เหี้ย
ไม่โดน
เดี๋ยวกูอ้อมหลังเดี๋ยวกูอ้อมหลังมัน
ไม่โดน สวย
มาที่ตัวไอ้สัส
สวย สวย
สวยสวย
สวยสวยสวย
ตัวนี้ตัวนี้ก็กูตัวนี้ก็กู
สวยกูตกกูตก สวย สวยสวย
One enemy remaining.
สวยสวย
เอ้โง่
สวยเฮียนี่โกงอะมันเปิดโปรล็อกหัว โอ้อันเห็นไหมกูขึ้นอันดับ 3ได้แล้ว
โอ้ยกูเขียนโค้ดมานานมึงอย่าพูดดิ
มึงเรียนคอมเหรอวะ
แม่งก็แฉกหมดเลยนะ
โอ้โหขึ้นอันดับ3ได้แล้วอะโหดเกิน
จัดคืออันดับหนึ่งให้ได้แล้วเนี่ย
ให้ไปจุด A เราไปจุด A เราไปจุด A
ล่วงหรือรอดก็ยังไม่รู้เลย
ลุงลุงลุง
ลองมาเขา หลังไงที่ผ่านเลย
มึงมี skill warp เปล่า
นี้แต่เป็นอันตี้อ่ะหมดแล้ว
ว่า
เชี่ยเพิ่งเริ่มเกมใหม่เอาเชี่ยแล้วหนาวเชี่ยไม่ไหวเลย
ไม่ไหว ทำไมตามี3ตาวะมันหรือเป็นไร
Time for a field test.
เออพระอะไรวะ พระอินทร์เหรอสามตา
<laughs>
อันที่สามไว้มองทะลุเลยอะ
โอ้โหเยอะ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 
ตายตายตายไอ้เหี้ยเขียนโค้ดนานไอ้ชาติ
สวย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 
โอ้โห ตัวแม่งกูนึกว่าหน่วยซิลไอ้สัส
ครับขออันติแล้วกัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโปนะโปนะโปนะอย่างเงี้ย
โอ้
Player.
โอ้โปโปโป สวย สวยเฮียสวย
มึงกล้าขนาดนี้กูอยากชนะ มึงปิดขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย มันผิดพลาดอะไรปะวะ
I know what must be done.
ตัวจริงแล้ว
อย่าโม้เลยน้อง
มึงดู
โฟนโฟน
อะไร
เปล่าเปล่า
เฮ้ยอะไรจะ ยากูไม่วาง
เอาเหี้ยเข้าตัวเพื่อนไปแล้ว
ใช่ปะเออเข้าตรงกูก็ดีแล้วไปที่เดิมที่เดิม
ที่ไหนที่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้เลยได้เลยได้เลย
ให้มันได้ใจไปก่อนให้มันได้ใจไปก่อน
แตกหมดแตกหมดแมปอะ
สัตว์โฟเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนตัวข้างบนตัว
แตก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 โอ้โหถ้าไม่มีกูเมื่อกี้ตายห่าหมดแล้วเห็นไหม
มีมึงอะถึงแค่เลย
ไม่มีกูเพิ่ง
เขี่ยขี้โม้ไม่ไหว ตัวนึง อ้าวตาย
ดี สวยสวย
อะไร
สวยสวยสวย
สวยเหรอ
สวยสวยสวยเพื่อนสวย
เออขวาตัวมั้ง
ไม่มีไม่มีหมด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 
ขวาตัวขวา เออหมดเฮียอะไรล่ะ
ระเบิดอยู่ที่ใครวะ สวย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 
เฮ้ยแล้วกูเร็ว
มาตานี้มาตานี้มาตานี้ลุง ระเบิดอยู่ที่ใคร เอาระเบิดอยู่ที่ไหนอะ
ไอ้ตรงไหนวะ ไม่เป็นไรหรอกไม่มีระเบิดอะ มึงเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดแมปอะจบ
ไม่หมดเหลือ32วิไม่ไหวหรอก
30 seconds left. One enemy remaining.
อุ้ยเชี่ยแม่งข้างหน้าเลย
พ่อมึง
คือพี่โหดเกิน
เสร็จ ครับ
เฮ้ยวางระเบิดดิวะเหี้ยเวลาจะหมดแล้ว
10 seconds left.
มีตัวขายได้ก็จบแล้ว
สวย อ่าฮ่าอ่าฮ่าตัวสุดท้ายได้ก็จบแล้ว
ตัวขายได้ก็จบแล้วเนี่ย
ซ้ายซ้ายไอ้ขวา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  ขวา ไหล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 
เดี๋ยวมันก็มาเชียร์กู
on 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 บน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  บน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  อ้าวมึงโดนควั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 นมึงยิงใครอ่ะมึงยิงใครอ่ะตาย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 
อ่ะมั่วเลยเหี้ย
ตาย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 
Enemy spotted. Last player standing.
เอาตายตายโอ้ยตายไอ้ควาย
ว้าว ว้าวไอ้เหี้ย
There can only be one hero.
ไอ้ ไก่ไอ้สัตว์
ระเบิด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 บึ้มเอาไม่ได้
โคตรเหี้ยเลย
You serious?
กูต้องสไนต้องชนะโชว์อะ
จบ อย่าเล่นเลยแต่แพ้ทุกตา
ไม่แพ้ไม่แพ้
แพ้เหี้ยอะไรไม่เล่นสไนอะไรแพ้ตลอดอะไร
เอาแพ้เหี้ยแหละกูขึ้นมาอันดับ11แล้วเนี่ยเอ้ยไม่อันดับ11อันดับ3แล้วเนี่ย
โคตรนับหนึ่งอะ
จากที่โลอ่ะจากที่โลอ่ะ
นัมเบอร์วัน
โหเมื่อกี้ ถ้ากูแบบไม่แทงให้ก่อนอ่ะไม่ตายให้ก่อนมึงก็ไม่รู้หรอกอยู่ไหนกันอ่ะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแม่แต่สัตว์
จะปาควันทำไม
เฮ้ยโดนไป2 เม็ดมั้ง ระวัง
โดน ว้า
โดนพ่อมึงอะ
สวย โอ้โห3-4กูนี่ฮิวก่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
มีกี่ตัวมีกี่ตัว
สวยสวยสวย
Enemy spotted.
เอ้ย
ไม่ไหวก็ถอยไม่ไหวก็ถอยไม่ไหวก็ถอยไม่ไหวถอย
อิบหาย
อ้าว
ไปนู้น
ไอ้เหี้ยเพื่อนเรากระเด็นนะเพื่อนเรากระเด็นนะ
โอ้โหตกเลยยิงโดน
ตายยัง
ยังไม่ตายเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ งงวะ
I got the spike.
เฮ้ยกูได้ยินเสียงรีโหลด
One enemy remaining.
เฮ้ยถอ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 ย สวย
งูงู ไอ้ปลาดเป็น ฆ่าแม่งเลยเหี้ยเดี๋ยว
โอ้เหี้ยมีดเลยเหรอ
นี่เลย
5,000
ขอสัก1,000เองดิ
เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนต้องมามึงเชื่อกู
ฝากความไปแล้ว
แล้วมันจะเปิดควันทำไมวะ
มันเป็นสเต็ป
เฮ้ยแล้วใครวางกับดักเป็นตะคริวข้างบนวะนะ เอ้าไอ้เหี้ยข้างหลังพ้น
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างเฮ้ยข้างล่าง หนึ่งตัว
สวย หมดหมดหมด
ข้างล่างข้างล่าง สองตัว
ทีมเราหมดทีมเราหมดทีมเราหมด
ไม่มีไม่มีกูขึ้นข้างบนนะ
One enemy remaining.
หมดหมด
สวย
เหลือตัวเหลือตัว
เดี๋ยวกูไปดูเนี้ยเดี๋ยวกูดูเนี้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตรงนี้ ตาย
เอาตายตรงไหนอะ
ตรงประตูตรง ประตู
Last player standing.
ตรงระเบิดตรงระเบิด
เชี่ยเอ้ยแล้วกูจะฆ่าได้ไหมเนี่ย
เล่นทนายไกลนะมีดมีดเอามีดเอามีด
แมม
เอามีด
แมม
เอามีด
ไม่ต้องมีดไม่ต้องมีดไม่ต้องมีด
เหี้ย
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปไม่ต้องมีดไม่ต้องมีดไม่ต้องมีด
Match point.
โอ้ยแต่ใน10 เมตร
Cool.
เฝ้าประตูไม่ได้เฝ้าตรงสลิง
ไม่เฝ้าเดี๋ยวกูเฝ้านายเดี๋ยวเฝ้านายเฝ้านาย
ไอ้ดอก นี่ไม่เป็นไร
โอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้เพื่อนเราโดนไหมนะเพื่อนเราโดนนะ มองไม่เห็นเลยว่ะ
โอ้ยโอ้ยอยู่
เดี๋ยวกูชูให้เดี๋ยวกูชูให้มึงตายอ่ะเอาไม่ตายนี่ว่ะ
โอ้ยโดนอยู่โหเละเลย
สวยตาย
ทุบ
ตายตายตายไม่ต้องชุบหรอกไม่ต้องชุบหรอกเหลือ2คนเองง่ายๆชุบก็ได้
ไม่ใช่เลย
One enemy remaining.
ความหวังของทีมเอ้ยโฟนสายมือ เสียงตีเนี่ย
จับไม่ทัน อะไรเกินละโหด
แล้วกูจะชุบมึงทำไมเนี่ย
Attackers win.
จะรู้ไหมล่ะ
อ้าวแล้วก็ชนะด้วย
มีเกาหลีแล้ว
อ้าวชนะ
นัมเบอร์วันตัว
เก่งเกินบางทีอะถ้าไม่มีกูแบกแม่งก็แพ้นะ โอ้โห
ไอ้ซ่าเยอะก็
ไม่ถ้าไม่มีแบกไงถ้าไม่มีคนแบกไงมึงเข้าใจไหม
นะ ไอ้แบกไอ้เหี้ย ซ่าอยู่คนเดียวเลยหมดแล้วเดี๋ยวเติมให้
เออ เอ้ยแต่กูยังไม่ปลดล็อกตัวใหม่เลยว่ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Valorant นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและกด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย